นะครับผม พามาชมบรรยากาศนะครับเนาะ ฝนกำลังสิตกเนาะครับเนาะ ฝนกำลังมา ถ่ายก่อนนะครับเนาะ ก่อนฝนสิตกครับผม เดี๋ยวฝนตกมาสิได้แล่น <laughs> ได้หอบแล่น เห็นไกลๆ พุ้นเป็นชิงช้านะครับผม เป็นชิงช้า เดี๋ยวยกกล้องจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับผม พามาชมบรรยากาศนะครับผม ก่อนฝนตกนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม เป็นสวนดอกไม้นะครับผม เป็นมารีนาทาวเวอร์ มารีนา มารีนา สวนดอกไม้เป็นชิงช้าใหญ่นะครับผม ฝนก็เริ่มมาแล้วครับนี่ สิไปหาส้นเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย บัดต้นฮ่มคืออยู่ไกลเลย โอ้ย ฝนก็มา ฝนมา ฝนมาครับผม ฝนก็มาแล้ว ตัวเป็นคลองเนาะครับเนาะ คลองน้ำจืดนะครับ แต่เขาเจ้าขันน้ำไปทะเลอยู่ไกล ผมมีหน้าคลองเนาะครับ ที่เหลือคนก็หลายนะครับผม เสียงก็สิมีเสียงคนนั่นแน่ครับผม ทางนั้นเป็นทางด่วนนะครับผม บรรยากาศสวยๆ ครับผม โอ้ย ฝนมาแล้ว ฝนมา ฝนมาครับผม